ค่ะ เดี๋ยวมาทำวิดีโอ บอกรักวันวาเลนไทน์น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ก่อนอื่นค่ะให้เข้าไป search Google นะคะ ใน wiznos dot com ค่ะ จากนั้นก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะเข้าใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้ค่ะ แล้วพอเข้ามาเสร็จนะคะนี่มันจะมีข้างล่างนี้ค่ะ generate video ค่ะ กด generate video นี่ดูนะคะ เบื้องต้นเนี่ยมันจะให้ตัว Ai มาให้นะคะ แต่ขออนุญาตไม่สอนนะคะ ตรงนี้เอาเป็นเราจะมาสร้างวิดีโอของเราเองเลย เป็นรูปของตัวของเราเองเลยนะคะ ให้กด generate Ai video ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะเนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างอ่ะแต่เราจะเอาแบบหวานๆหน่อย เพราะว่าเราจะเอาต้อนรับวันวาเลนไทน์ เราก็เลือกตัวนี้นะคะ นี่ตัว Happy Valentine Day ตัวนี้ แล้วก็กด Create Video ค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้ ส่วนดูมุมนี้นะคะ ที่มีเป็นรูปเนี่ยค่ะ เราก็มาคลิกดู แล้วเราไม่เอานี้นะ ไม่เอา เดี๋ยวนี้เราเคลื่อนได้นะคะ นี่เราไปคลิกจิ้มแล้วก็เคลื่อนได้ ส่วนผู้ชายคนนี้เราไม่เอา เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวของเราแทนนะ เราก็คลิกกากบาทตัวนี้ออกเลยค่ะ อันนี้ก็เลื่อนกลับมา แล้วก็เราก็ไปบวกอวตารของเราเอง อวตารตรงนี้ค่ะ กดบวกอวตารเข้าไป แล้วก็ไปที่ Talking Photo ตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็อัปโหลด photo รูปภาพของเรา เลือกรูปที่เราต้องการค่ะ นี่ค่ะ พออัปโหลดเสร็จนะคะ มันก็มาอยู่ตรงนี้เลย อ่า กดโอเคออกไป แล้วนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นข้อความที่เราจะใช้ให้ Ai ของเราขยับปากพูดนะคะ อันนี้เนี่ยพี่พิมพ์ไปแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้ข้อความไหนแนะนำให้ใช้ Google ค่ะอ้อแอปตัวนี้นะคะมันเป็นแอปฟรีค่ะ แล้วมันไม่ต้องยังไม่ต้องจ่ายตังก่อนนะคะ ไปทดลองเล่นกันได้ แต่จุดด้อยของมันก็คือมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ วิธีการเดี๋ยวเราจะมีแนะเคล็ดลับให้ค่ะ ให้เราเอา Google นะคะ Translate เนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน เราพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็ให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ก่อนนะคะ แล้วก็ก๊อปมาวางในตารางนี้นะ นี่ค่ะนะคะ ก็ Copy แล้วก็เอามาวาง Copy แล้วก็มาคลิกขวา แล้วก็วางได้เลยนะคะ แล้วก็ให้กด generate ม่วงๆข้างบนนะ นี่ค่ะ พี่ทำไว้สองอันแล้วเนาะ นี่เป็นอันที่เป็น เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่ยกตัวอย่างในคลิปก่อนหน้านี้ไปนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นกรอบวงกลมได้ ตอนที่เราอัพอวตารนะคะ มันมีให้เลือกตรงนั้นนะ หลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ ที่เป็นลูกศรชี้ๆข้างล่างมุมขวานะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย คลิปที่ได้มาเนี่ย มันจะเป็นคลิป
Happy Valentine's Day, my love.
ภาษาอังกฤษอย่างนี้ค่ะ
You're the reason my days are brighter and my world is warmer.
อ้าวเมื่อกี้นะ มันจะมีให้เลือก
I'm grateful for every moment with you.
อ่าเป็นภาษาผู้หญิงหรือภาษา
On this special day,
ผู้ชายอยู่ด้วยนะ เมื่อ กี้พี่
I want you to know that you are not just my Valentine today, but every day.
ลืม ติ๊กตรงนั้นไปนิดนึงอะ ค่ะ มันจะอยู่ให้เรามีเมนูให้เราเลือกอยู่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปเลือกเป็น woman เนาะ อ่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่
Happy Valentine's Day.
เรามีเทคนิคนิดนึงค่ะ ถ้าใครอยากจะพากย์เสียงเป็นเสียงของตัวเองนะคะ ให้ไปที่ CapCut ค่ะ อ่ะ เลือกวิดีโอของเรามานะคะ แล้วก็กดไปที่ตัววิดีโอแล้วดูด้านล่างค่ะ อ่า มีปุ่ม มีปุ่มระบบ มีปุ่มแก้ไขค่ะ กดปุ่มแก้ไข แล้วมันจะมีแยกเสียงค่ะ กดแยกเสียง เห็นไหม แล้วเราก็ลบเสียง แยกเสียงออกมาจากวิดีโอนะคะ แล้วก็กดลบเสียงค่ะ หลังจากนั้นก็บันทึกเสียงเพิ่มเข้าไป ดูนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะโอเคค่ะพูดบอกรักใครไปเลยก็ได้นะคะ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ เราอยากจะมาบอกรักใครเอ่ย
หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดนี่ค่ะ หากเราเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดข้างบนนะคะ ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนตรงนี้นะคะ แค่นี้คลิปวิดีโอที่เราจะนำไปบอกรักก็ได้แล้ว ดูเห็นไหม ถ้าใครสนใจที่จะอยากทำคลิปแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ Ai นะคะ ทำหน้าเป็น Ai หรือตัดต่อคลิปพากย์เสียงอะไรที่มันน่าสนใจแบบนี้ค่ะ พี่ก้อยมีสอนอยู่ในคอร์สนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักกันมาสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ